ใครรู้จักนะครับในแวดวงคริสเตียน แต่พี่น้องก็มอบความไว้วางใจให้พวกเราสร้างพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนและเรายังคงอย่างที่ต้องบอกนะครับว่าคือขอบคุณทีมงานทุกคน เพราะว่า คงผมไม่ใช่ว่าทำคนเดียวได้ มันไม่มีทางทำได้เลยเนาะสามเดือนที่ผ่านมามันนานมาก มันต้องใช้ทีมใหญ่มากๆ เพื่อที่จะเตรียมบทเรียน เตรียมการสอนหรือว่าถ่ายทอดสดหรือว่าทำการบ้านทุกๆอย่างนะครับ ดังนั้นผมอยากจะขอบคุณทีมทุกๆคนมากๆที่ช่วยกันทีมแอดมิน ทีมครูทีมอาจารย์ทีมแม่ครัว ทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็พี่น้องทุกคนที่ร่วมกันดูแลโรงเรียนตลอดสามเดือนทีมนมัสการอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาเตรียมต่อก่อนคิดดูต้องนมัสการทุกวัน ตลอดสามเดือนเหนื่อยมากเลยนะครับ ก็ไม่ตบมือขอบคุณทีมของเราไม่ได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ตอนนี้เราขอบคุณอองค์กรเราด้วยนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรา ถ้าองค์กรไม่ได้สนับสนุน support เพราะใช้เงินเยอะมากในการที่จะ เตรียมกับข้าว <laughs> อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ที่เป็นทุกเย็นพี่น้องได้รับพระพรจากการทานอาหารจากฝ่ายร่างกายด้วยใช่ไหมแล้วก็ฝ่ายวิญญาณด้วยองค์กรของเราก็ถวายเพื่อเราจะทำโรงเรียนได้ แล้วก็ถวายเพื่ออุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ support พวกเราเต็มที่เลยขอขอบคุณองค์กรของเรานะครับ ก็คือ Multiply แล้วก็ ที เอ็ม บี ซี เอ นะครับ แล้วก็ Columdale ที่ถวายเงินให้กับพวกเรา เราตบมือให้กับองค์กรเหล่านี้ด้วยนะครับ ที่เป็นพระพรให้พวกเราเราขอขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนักเรียนทุกคนนะครับที่อดทนสามเดือนนี้นี่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากๆนอนน้อยหลายคนเริ่มไม่สบายเพราะว่าไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่พี่น้อยขายปลาท่องโก วันหนึ่งขับรถ เสร็จสามทุ่มกว่าใช่ไหมครับขับรถกลับบ้าน หลับในนะครับ ต้องให้พระเจ้านำทางกว่าจะถึงบ้านนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับพี่น้องหลายๆคนผมรู้ว่าเหนื่อยมากๆขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกๆคนที่จะออกไปแล้วก็เกิดผลในในปีนี้นะครับพี่น้องก็วันนี้เราเราอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ชินที่อยู่กับเราด้วยนะครับเราตบมือให้กับอาจารย์ชินแล้วก็ทีมของเบธเอลที่อาจารย์ชินก็สนับสนุนให้นักเรียนในเบธเอลได้เรียนเพื่อที่จะมาเป็นพระพรในคริสตจักรของตัวเอง ก็เราจะมอบมอบใบประกาศด้วยกันเนาะโอเคครับ
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นพิธีมอบใบประกาศนะคะ ใบประกาศอ่า โอเคค่ะ คนที่หนึ่งนะคะสำหรับรับใบประกาศในรอบนี้นะคะ ได้ผ่าน ได้เข้าร่วมและผ่านการอบรมหลักสูตรการสร้างสาวกรุ่นที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คนที่หนึ่งนะคะ เรียนเชิญคุณรัตนพัฒน์เสาตันค่ะ โอเคค่ะ คนที่สองนะคะ คุณมาลีทองเจริญค่ะ ยิ้มสวยๆนะคะ โอเคค่ะ คุณคนคนคนต่อไปนะคะ คุณกรปิยาสลาสำรวยค่ะ โอเค อ๋อ อ๋อขอบคุณพระเจ้านะคะ คนต่อไปนะคะ คุณกนกกฎชกรพวงรัตน์ค่ะ อ่า อ่าคุณธนวันพี่ส่วนเนาะพี่ส่วนไม่มาใช่ไหม โอเคค่ะคนต่อไปนะคะคุณวัชระผิวอ่อนค่ะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเคค่ะคนต่อไปนะคะคุณนาทีทิพย์ทุยวัฒน์ค่ะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ คนต่อไปนะคะคุณเป็นจมาศอินทลักษ์ค่ะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ต่อไปคุณนันทนาเวชสุรกิจค่ะ
สามเพลง
โอ้ย
โอเคนะครับมองกล้องนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เอาเอาลงหน่อยเอาลงหน่อย เอาลง คนต่อไปนะคะคุณนรินทร์สุภาพิชัยค่ะ โอ้โห <laughs>
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
คนต่อไปนะคะคุณเอสเธอร์ว่องวัฒนากิจค่ะ
วันนี้ไทยไม่ขายด้วย
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งสองสาม
คนต่อไปค่ะคุณวันนีใสสะอาดค่ะ และ และคุณวิทยการเวชสุรกิจค่ะ อันนี้นักเรียนคู่นะคะพี่น้อง
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอ้ยอย่าพับอย่าพับอย่าพับสิลูก โอเคค่ะคนต่อไปนะคะคุณธีระธีรศรีค่ะ มาพร้อมกับคุณภรรยาได้คุณนรินทิพย์ธีรศรีค่ะมาพร้อมกันเลย อ่าพี่ตั้มให้ให้ให้น้ำเอาขึ้นมา <laughs> ช่วยอ่า เรียนทั้งคู่เลย อ่า
จบจบเลยครับ
สองใบนะคะให้พี่ก๊อฟถือหนึ่งใบของพี่ก๊อฟถือหนึ่งใบโอเค แอดมินทวงตรงนี้เลยนะคะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ต่อไปคุณอานงแก้วบัวลภาค่ะ ขอ เออลืมไม่ได้เลี้ยงไว้ขอขอขออภัยน่าจะขึ้นมาพร้อมกับพี่น้อยพี่น้อยขึ้นมาอีกรอบได้ไหมคะ จะจะได้จะได้ด้วยกันเนาะสามีภรรยา แซมมี่รับด้วยเป็นผู้ช่วยที่ดี <laughs> อ่า
โอเคครับพี่น้อยชิดนิดนึงครับโอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
แซมมี่อ่า คนต่อไปนะคะคุณรัตนาธรวรรณพิรุณค่ะ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ต่อไปคุณวันนีผิวมณีค่ะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ต่อไปคุณยรัตน์จิตบุญค่ะ เอ้ยธัญรัตน์จิตบุญค่ะ คุณธัญรัตน์
เฮ้ย
อ๋อสามี สามีค่ะ คุณคุณหลังค่ะ คุณหลังอยู่ไหนคะ เอ๊ะ อ่าขาดขาดคนข้างหลังไม่ได้นะคะสำคัญถ้าเขาไม่ขับรถพามา พี่เมย์จะมาไม่ได้นะคะ เอ๊ะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งโอเคครับ
ต่อไปค่ะ คุณณัฐพัฒน์รบอาจค่ะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ต่อไปคุณนิพานาวาพพมรใช่ไหมคะ คุณนิพานาวาพมร อ๋อไม่ ป่วยเหรอ อ่ะลูกสาวลูกสาวรับแทนได้ไหม แม่เกิดไม่ไหว
ไม่ไหวเลยใช่ไหม อ่าอ่าข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ใช่เผื่อเขาอยากมีลูก
โอเค ถ้างั้นเราขอข้ามแม่เกิดไปนะคะ อ่าต่อไปคนคนต่อไปคุณไพโรธขุนแก้วค่ะ
นะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เกรงเกรง คนต่อไปนะคะ คุณธีรพัฒน์ศิลาโชติบริบูรณ์ค่ะ เอ้ย เอ่อรับคู่คุณเรียนเชิญคุณเมธาวีนะคะศิลาโชติบริบูรณ์ค่ะ
เอาไม่ใช่ทะเบียนสมรสเหรอ โอ้
โอเคต่อไปนะคะ คุณชัยพลรักด่านกลางค่ะ เอ๊
นะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนึงนะครับหนึ่งสองสาม
เรียนเชิญเรียนเชิญพี่เอื้องนะคะ ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยค่ะ
รับคู่ใช่ไหมต้องรับคู่ใช่ไหม
รับคู่ค่ะ ถ้ามีคู่เราให้รับคู่เลยนะคะเออ คู่อุปถัมภ์ไงคะพี่น้องอ่า
สองสามอีกรูปนะครับยิ้มด้วยนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเค
มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์กับพวกเราเลยนะ
คนต่อไปนะคะ คุณละอองแก้วมาดมาดราช หรือมาตราชคะ มาตราชใช่ไหมคะ
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ โอเคครับ
อ่า น้องมิ้งรับแทนคุณแม่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรียนเชิญคุณนิพานาวาพมรค่ะ เป็นตัวแทนแม่เกิดนะคะ
โอเคนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง สาม โอเคครับ
โอเคค่ะก็ หมดแล้วนะคะพี่น้องก็มีพี่ส่วนที่ไม่ได้มารับเนาะเดี๋ยวเรามอบให้วันอาทิตย์แทนนะคะก็ขอบคุณพี่น้องจากใจนะคะที่ได้อุทิศตัวสำหรับเรียนพระคัมภีร์สามเดือนจนจบนะคะเรารู้สึกภาคภูมิใจใช่ไหมคะเราทำอะไรเสร็จเพื่อพระเจ้าหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็ทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตกับพระเจ้านะคะชิงก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่อุทิศตัวสำหรับรับใช้ด้วยกันทุกภาคส่วนเลยนะคะแม่ครัวทีมมีเดียทีมนมัสการนะคะและพี่น้องทุกคนนะคะที่อุทิศทั้งเวลานะคะปิดทั้งร้านใช่ไหมคะแล้วก็มารับพระพรร่วมกันนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ครับก็สำหรับคนที่ไม่ได้รับใบประกาศก็ไม่เป็นไรนะครับ ในฝ่ายวิญญาณพี่น้องเรียนก็ได้รับความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำกลับไปรับใช้พระเจ้าอันนั้นคือสำคัญกว่าใบใบประกาศที่เราได้รับเพราะว่า เป้าหมายของพวกเราในโรงเรียนสร้างสาวกก็คือสร้างพี่น้องให้เป็นสาวกของพระเยซู ส่งพี่น้องกลับไปที่คริสตจักรท้องถิ่น แล้วให้พี่น้องไปช่วยคริสตจักรท้องถิ่นของตัวเองขยายอาณาจักรของพระเจ้าออกไปอีกเอเมนไหมครับ ผมอธิษฐานว่าจากพี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ในวันนี้ก็ดีพี่น้องที่อยู่ในซูมก็ดีจากภาคอีสานก็ดีจากภาคเหนือก็ดีจากภาคใต้ก็ดีจาก ในกรุงเทพก็ดีนะครับ คือพี่น้องทุกๆคนเมื่อกลับไปที่คริสตจักรของตัวเอง ก็จะเกิดพี่น้องในกลุ่มพวกเราเนี่ย ในจากห้าพันธกรหลักพี่น้องจำได้ไหมครับที่เราเรียนด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับในห้าพันธกรหลัก ผู้เผยพระวจนะ อะไรนะฮะ ผู้ประกาศอย่าเพิ่งรีบคืนอาจารย์นะฮะหลักสูตรเพิ่งจะปิดนะฮะ ศิษยาภิบาล อาจารย์ อะไรวะ อะไรนะฮะ ผู้สังเกต อะไรนะฮะ เอาใหม่นะเอาใหม่มีอะไรบ้างนะฮะ ผู้เผยพระวจนะ ศิษยาภิบาล ผู้ประกาศ อาจารย์ ไม่ใช่ <laughs> อันแรกอ่ะอันแรกเลยพี่น้องเลยอันแรก ไม่ใช่อากงอัครทูตเอเมนขอบคุณครับไม่ใช่อากง <laughs> เอเมน ก็ หวังว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่พระเจ้าจะเรียกคุณให้ทำงานรับใช้เหล่านี้รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นมัคคนายกผู้ปกครองหรือการช่วยเหลือต่างๆในคริสตจักรนะครับคริสตจักรกำลังขาดผู้รับใช้ทุกแห่งใช่ไหมครับอาจารย์แดงคริสตจักรขาดผู้รับใช้ไหมครับ ไม่พอเลยใช่ไหมครับทุกโบสถ์ไม่เคยมีผู้รับใช้พอสำหรับงานของพระเจ้าที่กำลังขยายอยู่ในเวลานี้ขอพี่น้องกลับไปที่คริสตจักรตัวเองแล้วก็ไปช่วยคริสตจักรของตัวเองให้เกิดผลนะครับพี่น้อง เราจะยืนขึ้นด้วยกันนะครับผมจะขออนุญาตอธิษฐานอวยพรปิดประชุมแล้วก็เราจะไปกินข้าวฉลองกันสำหรับความสำเร็จเหล่านี้นะครับ เอเมนนะครับพี่น้อง ก็ได้ข่าวจากแม่ครัวว่ามื้อใหญ่ มื้อใหญ่ใช่ไหมฮะมื้อใหญ่ส่งท้ายนะครับสามเดือนนะฮะก็เราจะได้รับพระพรร่วมกันให้เราหลับตาลงแล้วเราชูมือขึ้นด้วยกันนะครับพี่น้อง พระบิดาแห่งสวรรค์ผมขอขอบคุณพระองค์สำหรับ สิ่งที่พวกเรากำลังทำในวันนี้ ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาพวกเราได้เห็นพระคุณของพระเจ้าที่อยู่กับพวกเรา เราได้เห็นพี่น้องที่กำลังอุทิศตัวถวายชีวิตเพื่อพระองค์พระเจ้า เป็นสิ่งที่สวยงามมากที่คนคนหนึ่งตัดสินใจว่าฉันจะเป็นสาวกของพระเยซูฉันจะหันหลังให้กับโลกใบนี้แล้วแบกไม้กางเขนของฉันเพื่อที่จะติดตามพระองค์ไป แม้ว่าเขาเรียนรู้ในตลอดสามเดือนนี้แล้วว่าทางของพระองค์นั้นก็เป็นทางแคบ แล้วก็น้อยคนที่จะพบทางนี้ แต่เราขอขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องเหล่านี้ที่ยืนอยู่ที่นี่พี่น้องที่ได้รับใบประกาศไปแล้วตั้งแต่หลายหลายหลายอาทิตย์ก่อน พวกเขาหลายทุกคนที่กำลัง อยู่ในโรงเรียนนี้กำลังอุทิศชีวิตตัวเองเพื่อจะเป็นสาวกของพระองค์ พระเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์สำหรับอาจารย์ทุกท่าน ที่อุทิศตัวสละตัวเองกันเข้ามาเพื่อที่จะช่วยกันสอนให้หลักสูตรนี้เกิดขึ้นได้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ผู้ทรงประทาน ความเข้าใจทั้งหมดเหล่านี้หลักสูตรเหล่านี้ทั้งหมดให้กับผมในวันที่ผมอธิษฐานขอต่อพระองค์ขอบคุณสำหรับนิมิตนี้ที่แม้ว่าจะดูนานเป็นสิบปีแต่ในที่สุดพระองค์ทรงสัญญาว่าสิ่งใดก็ตามที่พระองค์บอกกับพวกเราพระองค์จะทรงกระทำมันให้สำเร็จและพระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จในวันนี้ให้ผมเห็น ผมขอบคุณพระองค์พระเจ้าพระองค์สมควรได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว วันนี้ผมอธิษฐานขออวยพรและขอส่งต่อการเจิมและของประทานทั้งหลายที่เราได้รับ ในโรงเรียนนี้ผ่านอาจารย์ทุกๆท่าน ขอให้การเจิมเหล่านั้นติดตามพี่น้องทุกๆคนไปในชีวิตของพวกเขา ขอให้ของประทานทุกอย่างที่อาจารย์เหล่านั้นอธิษฐานอวยพรให้พี่น้องวางมือบนพี่น้อง เหมือนหนังสือหนึ่งทิโมธีบทที่สี่บอกกับพวกเราว่าอย่าละเลยของประทานซึ่งบรรดาผู้ปกครองได้วางมือลงบนท่านทั้งหลาย วันนี้ผมขอให้ของประทานเหล่านั้นที่พี่น้องทุกคนได้รับการถ่ายทอดลงไปในวันนี้นั้น จะจำเริญขึ้นในชีวิตของพวกเขา และจะกลายเป็นของประทานที่พวกเขาจะเอาออกไปเพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยความมั่นใจ พระเจ้าผมขอพระเจ้าทรงเรียก อัครทูตออกจากคนเหล่านี้ ขอทรงเรียกผู้เผยพระวจนะออกจากคนเหล่านี้ขอทรงเรียกผู้ประกาศข่าวประเสริฐออกจากคนเหล่านี้ขอทรงเรียกศิษยาภิบาลออกมาจากคนเหล่านี้ขอทรงเรียกครูและอาจารย์ออกมาจากคนเหล่านี้ครับพระเจ้า ให้ของประทานทั้งเก้าอย่างของพระองค์ทำงานในชีวิตของพวกเขา และมากยิ่งกว่านั้นพระเจ้าที่เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ก็คือว่า ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสำแดงออกมาในชีวิตของพวกเรา เราจะสะท้อนความรักของพระเยซูเราจะสะท้อนความถ่อมใจของพระองค์ออกมา เราจะไม่ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญเราจะไม่ยึดติดกับตำแหน่งของคนที่จะเรียกเราว่าอาจารย์หรือผู้รับใช้ เราจะไม่ตกอยู่ภายใต้การล่อลวงเหล่านั้น พระเจ้าและเราเองจะรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์เพื่อพระองค์พระเจ้าเพื่อถวายเกียรติให้พระองค์ครับพระองค์ ผมอธิษฐานขอให้พี่น้องทุกๆคน จะรับใช้พระเจ้าด้วยความรักและความถ่อมใจผมขอให้พวกเขาทุกคนจะรักศิษยาภิบาลของพวกเขาพวกเขาจะเชื่อฟังบรรดาผู้นำของเขาและเขาจะอุทิศตัวของเขาเพื่อรับใช้พี่น้องท่านอื่นในคริสตจักรของเขา ขอพระเจ้าส่งพวกเขาออกไปเป็นพระพรครับพระเจ้าผมขอให้การอวยพรอยู่เหนือชีวิตของพวกเขา ขอให้หลังจากสามเดือนนี้จบแล้วเขาจะมีประสบการณ์ส่วนตัวในระดับที่ลึกซึ้งกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และผมขอหนุนใจพี่น้องทุกๆคนครับพระเจ้า ว่าไม่ว่าการทดลองใดๆจะเกิดขึ้นเพื่อที่จะทดสอบว่าสิ่งที่เขาได้เรียนนั้นเขาเขาดำเนินชีวิตตามบทเรียนเหล่านั้นหรือเปล่าเมื่อการทดสอบเหล่านั้นมาเมื่อคลื่นลมพายุเหล่านั้นมาผมขอพระเจ้าทรงประทานพระคุณให้กับพวกเขาที่จะสามารถยืนหยัดและเดินผ่านการทดลองเหล่านั้นและมีชัยชนะได้โดยการพึ่งพาพระองค์พระเจ้า ในเวลาที่พวกเขาท้อแท้ที่สุดเมื่อเขารับใช้พระเจ้า ขอพระองค์มาปรากฏกับพวกเขาในเวลาที่พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่าในงานรับใช้นี้ไม่มีใครเข้าใจเขาเลยไม่มีใครยืนอยู่เคียงข้างเขาเลยผมขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้เขารู้ว่าพระองค์อยู่ข้างเขาเสมอ และเป็นพระองค์ที่เรียกเขาไม่ใช่มนุษย์ครับพระเจ้าเป็นพระองค์ที่แต่งตั้งพวกเขาให้เป็นผู้รับใช้ไม่ใช่องค์กรหรือคริสตจักรหรือมนุษย์คนไหน ดังนั้นเขาจะไม่ทิ้งงานรับใช้เหล่านั้นไปเขาจะไม่หันหนีจากสงครามเบื้องหน้าเขาเพราะเขารู้ว่าผู้ที่เรียกเขาเข้าไปในสงครามนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะสู้รบแทนเขาครับพระเจ้า
อาเมน เมน
ผมขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมพี่น้องทุกคนให้เต็มและล้นเพื่อที่เขาจะรับใช้พระองค์ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ อวยพรพี่น้องทุกคริสตจักรไม่ว่าอยู่หนแห่งใดก็ตามพี่น้องที่อยู่ทางซูมที่เรียนมาด้วยกันตลอดสามเดือนอวยพรพวกเขาเช่นกันครับพระเจ้า เราขอขอบคุณพระองค์และเราอธิษฐานเผื่อโรงเรียนนี้ว่า ในปีหน้าพระองค์จะทรงสร้างโรงเรียนนี้ให้ดียิ่งกว่าเดิม พระองค์จะทรงเรียกคนมากกว่าเดิมเข้ามาและรับการสร้างพระองค์จะทรงเติมพวกเราให้เต็มมากกว่าเดิมและให้เรามีสติปัญญามากกว่าเดิมเพื่อที่จะสร้างคนของพระองค์พระเจ้าขออวยพรโรงเรียนสร้างสาวกนี้ Prepare the Way Ministry เอ่อ Prepare the Way Discipleship School นี้ที่จะเกิดผลต่อไปในปีต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนครับเราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูอาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับเราหันไปบอกคนข้างๆหน่อยนะครับว่ายินดีด้วยครับคุณเก่งมาก
ยินดีกับทุกท่านด้วยค่ะ
เก่งมากๆฮาเลลูยา เอเมนครับ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์แบงค์ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ในซูมด้วยนะครับไม่ว่าไม่รู้ว่าพี่น้องอยู่มีโอกาสมาดูตอนนี้อยู่ด้วยกันเยอะไหม
สองคน
มีอาจารย์แล้วแพรวใช่
สวัสดีครับ
โอเคขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็อวยพรพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในซูมด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลที่ขอการประเมินจากพี่น้องไปช่วยประเมินโรงเรียนให้กับเราด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค
อาเมน
งั้นพบกันใหม่นะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ